เออ
Team has destroyed a tower.
เดี๋ยวมีคนเคลียร์ให้ไม่ต้องห่วงนะตรงนั้นน่ะไม่เป็นไร ถอยมาลูกเออ กลับครับผมพอแค่นี้แหละหอมหอม
กลับแล้ว
กลับบ้านเลย ฟาร์มเก่งๆนะ
สู้กับศัตรู
ชื่อตัวละคร
คุณต้องมา battle กับผม
ชื่อตัวละคร ไฟว์ เอ็ม เหรอครับอืม เดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้อยู่ในไฟว์
คุณต้องมา
เอ็ม ใช่ไหมที่เราเคยเล่าให้พี่ฟังใช่ไหม
แบท
ค้นหานะ
ใช่ไหมครับ นี่แน่หนึ่งดอก ชิม
ปาเก่งต้องมา battle กับผมเล่นละเล่นละเล่น
บูอยู่ข้างล่างนี่หว่าไปนี่ ลืมดูเลย
คุณอยู่ล่าง
ทุกคนต้องการอลิส
อืม
ย้อนน่าจะดูแลตัวเองได้อยู่
นี่โดนโดน โดนหน้าโดนไปซะ
อลิสแบ่งให้ได้ทุกอย่างเลย อ่ะยกเว้นขนมนะ
เฮ้ยอ่ะ
เฮ้ยไม่ ไป
เอาหมอมันไม่ไป
ไป
โชคดีมาก
พี่คิมขึ้นเลยผมตัดแดง พี่คิมขึ้นเลย
ตึงตึง
โอเคพี่ ผมรอตัดแดง
โจมตี โจมตี โจมตีโจมตีโจมตี อ้าวเฮ้ยมันมันสับขาหลอก มาหรือยังเอ่ยมาหรือยังเอ่ย โอ้โหโดนไล่โดนไล่เออ ไม่มาไม่มีใครมาเลย โถ่เอ้ย เย็นมือเอาเย็นมือเอา เย็นมือนะเอาเอาปากนะเอาปากห้าใส่มือก่อน เออ นะจะได้เย็นเย็นสวัสดีคนชื่อว่า เอ็น เค ฮะ โอเค โอ้มันฆ่าพี่ฟรีเลยพี่ก็รอตั้งนานไม่เข้าไฟสักที
เออสองสอง เมื่อกี้ผมกะจะพุชไปช่วยพี่คิมเหมือนนะแต่
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
รู้พี่คิมโดน
Let's go
ไม่ต้องห่วง
สอง ผมพุชไม่น่าผมก็เลย
ไม่ต้องห่วง
ค่อยๆเดิน
ฟึบ หนึ่งดอกผ่านไป จะเบิ้ลท่อโชว์แล้วนะโอ้ยกัดจัง ลืมไปเลยเป็นในกัดนะเนี่ย จะมาโชว์ skin ว่างั้นแบบโอ้โห
อืม
โชว์ skin โอ้โหนี่เป็นไงล่ะเจอน้องผมนี่เจอน้องผมเป็นไงไม่ต้องถึงผมครับพวกคุณน่ะ อย่าให้ผมอย่าให้ผมต้องเล่น carry นะอย่าเดี๋ยวเดี๋ยวจะโหด
ผมอุตส่าห์ช่วยนะเนี่ย
เดี๋ยวจะโหดเดี๋ยวจะโหด
เอาละเอาละ
อย่าให้เล่น carry นะครับ
คุณเข้านะคุณวิ่งเข้าเอา เอา
โอเค มาปลอดภัยดีเอาเหรอ เอาเอาก็เอาเอา
เอาเจ็บเหรอ
เอาใช่ไหมแน่ใจว่ายิงทันนะมันไม่มาแย่งนะ
อ้อยมานะถอยเลยถอยเลย
อ้อยมาก็ถอยครับ
ดึงมังกรให้ออกดึงมังกรให้ออก
น้อยหลายๆ
ดึงมันให้ออก
ไม่ทันแล้วแหละ
เดี๋ยวไอตี
ไม่ไม่ได้หิวขนาดนั้นนะเอพิโซดากอนนะใจเย็น
ไม่ออก
ดูก่อนว่ายังไง
อ้อยหายเด้อระวังเด้ออ้อยอยู่น่าจะอยู่แดงนะอ้อย
นี่
เนี่ยอ้อยมาแล้วอ้อยมาแล้ว
เทนเทน อ้อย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 
อ้อยอ้อยตีต่ออ้อยตี
อ้อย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 
ว้าย
โอ้โห ว้าว ว้าว ยิงเตนยิงเตน
โอ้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 มีกลางดงตีนเออ
โอ้โหแล้วกูอีกแล้วเหรอ กูอีกแล้วเหรอตรงนี้อีกแล้วเหรอ ตายที่เดิมเลยนะ
An ally has been defeated.
โอ้ไม่ได้แล้วอย่างนี้ เกมนำแล้ว เข้าไฟไม่ได้ครับผมเกมนี้ defense อย่างเดียว เอาจริง
รอของ รอของก่อน
ถอยมาครับถอยไว้
เป็น
ระวังฮะ
ตึกกระป้อม
ไม่น่าไว้ใจครับผมมาตรงนี้ครับมาเลยต้องตึงฮะต้องตึงใส่แล้วครับไม่ได้แล้วครับนี้ คิวกอดใช่ไหมโอ้โหเลือกคิวกอดมาด้วยอาจจะเกิดยากหน่อยนะทำได้หรือเปล่าแค่นั้นแหละ
โอ้ย ตีหัก
นะ ดูแลตัวเองครับรอบนี้ไม่ช่วยฮะโอ้โหนะต้องให้ตึงใช่ไหม
อ้อยอ้อย
นะต้องให้ตึงกันใช่ไหม
อ้อยมีอ้อย
นะ
เปิดแมปให้
มาเลยฮะคิวกอดไหวเปล่าไม่ไหวกลับบ้านครับคิวกอดฮะ
เทนบนอยู่คนเดียว
ระวังด้วยฮะ ระวังด้วยระวังด้วย โอเค เอามา
อย่าเพิ่งมาทำเพื่อนผม
เอาอีกเข้ามาเอาเติมโอ้โหแป๊บเดียวหาย
อุ้ยอุ้ย
แม่ ถอยอย่างเดียวครับผมนะ
โคตรว่ะ
เลือดเหลือน้อยครับต้องระวังฮะอันนี้ผมต้องบอกทุกคนไว้ก่อนนะ เลือดเหลือน้อยให้รีบกลับบ้านฮะ
เอาเอา
ถ้าไม่งั้นล่ะก็มันจะเล่นยากนะครับ โอเคไหมฮะ เข้าใจนะทุกคนนะ พยายามแบบว่ากลับไปยอมเสียเวลานิดนึงฮะเพื่อให้เลือดเราเต็มนะอันนี้จะดีมากครับ เพราะตอนนี้คือเราหลุดเราหลุดไฟและเราเสียไฟนะ เราเสียในการเกมทำไฟเพราะเราสู้เขาไม่ได้ฮะตอนเนี้ย เข้าใจเปล่า นี่
รับทราบตัว
นี่ พอ ปล่อยมันแอคไปเออนั่นแหละ เออเอาถอยมาไม่ปลอดภัยเงียบกิ๊บขนาดนี้ถอยมาเลย
อ้อยอ้อยลงอ้อยลง อ้อยลงไปแล้ว
Dark Slayer ยังไม่เกิด
อ้อยลง อ้อยลงไปแล้วลงลูก
ระวังด้วยฮะระวังด้วย เห็นไหมเทมมันก็มาเห็นไหมล่ะ เราไม่เราไม่ล่วงลับตับแตก ขนาดนั้นเราดูแบบว่าตรงไหนมันว่างๆข้างล่างมีสองฮะมีสามคน แล้วมันก็จะอยู่แถวๆตรงเนี้ยมันจะอยู่แถวๆเนี้ย
ถอย
เออนั่นแหละที่ทำมาหากิน ปึ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บเห็นไหม
รอคอสหน้าคอสเกิด
มันก็ดักอยู่แถวๆเนี้ยเออเนี่ยรอเก็บอยู่แถวๆนี้แหละไม่ต้องออกไปเกินนั่นหรอก อืม เอาที่ง่ายๆสะดวกสะดวกเออปล่อยมันมันจะอยู่ตรงนี้แหละบริเวณนี้แหละ
เรามีกับป้อม อุ้ยโดนโดนโดน
เนี่ยอยู่แถวๆนี้แหละมันจะวิ่งแถวๆนี้แหละ นั่นไงลึก
ย้อนเดินสูงขึ้นอยู่
ยืนสูงไปนะกัดนะ อือหือ สู้มันลูกสู้มัน
แล้วมันเล่น
ไหวไหม
มันเอาไอ้ตัวมา
เอ็กคาลิเบอร์เรียบร้อยเลย
Defeated.
อืมยังไงดีเนี่ย
อลิสอยากเลี้ยงหมาตัวใหญ่ แล้วก็ลูกแมวน้อย
ต้องใจเย็นนะฮะ
ตัวเลย
พวกพวกคุณต้องใจเย็นนะฮะ
Defeated.
ต้องดูแลตัวเองให้ได้ฮะ
พี่คิม ตีพี่คิมช่วยกลางผมหน่อย
อยากจะช่วยอยู่ครับผมนะแต่ว่ามันต้องไปด้วยกันฮะ ไปคนเดียวไม่ได้ครับ ถอยมา เข้าไม่ได้ก็อย่าฝืนครับ ถ้ารู้ป้อมแตกก็ปล่อยฮะ ถอยมาครับผม เพราะว่าเกมเรามันไม่ได้สู้ได้เหมือนตอนแรกนะอันนี้โอ้โหต้องให้ตึงใช่ไหมเนี่ย อืม ก็คือเล่นเนี่ยเล่นเวลารอเวลาเนี่ย
มีตัว
เล่นรอเวลาเลยให้ได้ของให้ได้อะไรเนี่ยเข้าใจปะ เออ
ให้ได้ของผมจะต้องให้ได้ของ
แล้วก็กันไปอย่างเงี้ยกันไปอย่างเงี้ยกันไปเรื่อยอ่ะเออ
เพราะตอนนี้พวกเราเก่ง เฮ้ยใจเย็นคุยก่อน
ดูของด้วยนะเข้าไฟอ่ะดูด้วยนะเก็บเงินไปก่อนนะรอดันคลิปเก็บเงินไปก่อนทุกคนฟังด้วยฟังเข้าใจเปล่า เออ
ถอยเลยนะถอยเลย
มันต้องให้ดุเนี่ยใช่ไหม
ถอยเลย
เร็ว
ถอยเถอะ
ให้ดูต้อนรับปีใหม่
ช่วงเลทก่อน
นั่นแหละเข้าแล้วออกเข้าแล้วออกได้เออเคพอแค่นี้พอถอยมา ค่อยๆให้มันหลุดมาเออแค่นั้นแหละ
เห็นยัง เห็นยัง
เก็บอยู่ในเขตแล้วเนี่ย
เห็นยังอยู่ในบ้าน
ไม่ต้องถลำเก็บอยู่ในเขตเราเยี่ยมอยู่แถวนี้แหละ เออฟอฟอแม่งอยู่ในพุ่มเนี่ยเช็คพุ่มเนี่ย เออ ก็ให้มันมาปึ๊บ อืม
รอให้มันมาอย่างเดียว
มา ปึ๊บ บัฟผมบัฟผม เอ็กคาลิเบอร์ไม่โดนโอเค
อันติละ
มีคนแต่ได้ buff มีคนแต่ได้ buff ปล่อยมันปล่อยมันเออกวนมันหน่อย
เธอเป็นคนหา
โอเค
เอ้
อยู่ในพุ่มไม้นะอยู่พุ่มไม้เช็คพุ่มไม้ด้วย เยี่ยม เช็คพุ่มไม้ด้วยครับไม่ใช่เดินเข้าไปอย่างนั้น
An ally has been defeated.
ใช้ใช้ใช้ skill เช็คเช็ค
ไม่ได้
Shut down.
อือ
ไปทะลุไปเลยลูก
เอาไม่มีบัฟ
An ally has been defeated.
เขายากถอยมา
กลางเดี๋ยวดี
ลองด้วย
โอ้โหโอ้โหดูมันไหล
เก็บไปสามโอ้โหสี่โอ้
Enemy triple kill.
ยาวไป
ห้าวิ
จบไฟเลย เช็คพุ่มนะครับใช้ skill ทุกคนฮะ skill ที่มันออกมาข้างนอกได้นะครับผม
ไปเลย
นะจำเอาไว้เลยฮะ เช็คเลยเช็คอย่างนั้นเลย
มันน่าจะเปิดแน่เออไม่มา
อย่าเอาหน้าชนพุ่มไม้ครับอันนี้สอนให้หลายทีแล้ว ขอของก่อนนะคะโอเคค่ะได้เลยจัดไป ไปเอาของก่อนนะ
ไม่ต้องห่วง
ฟังพี่ไก่โชว์ครับอย่างงุ้งงิ้งงุ้งงิ้งกันฮะ
ฟ้า
ตั้งใจเล่นครับเชื่อฟังกันหน่อยนะฮะอย่าให้ตึงอย่าให้ตึงฮะ เอ๊ะทำไมชอบให้ตึงวะ โอเค ถ้ารู้ว่าตัวเองบางครับอย่าเข้าในมากครับรอจังหวะอย่างเดียวฮะสตันโดนเมื่อไหร่ค่อยเอาแค่นั้นแหละ เออเราก็กันกันไว้ก่อนนี่
ตอนนี้ต้อง
อันนี้เข้าลึกอย่างเงี้ย
ดูหมดหมด
นี่สมควรแก่การเก็บ
ดูหมดแล้ว
เออแค่นั้น
An enemy has been defeated.
ดูมันไถ
สวยถอยมา
Defeated an enemy.
ล่างล่างล่าง
นั่นแหละตามไป
ล่างเข้าเลย
เทนนักซุ่มในพุ่มไม้อ่ะพี่เหลือเลิกครึ่งหนึ่งพี่ขอกลับก่อนได้ไหม
มังกรเกิดแล้ว
อืมเนี่ยอย่างเงี้ย
มังกรเกิด เข้ากลับเลยพี่
มันต้องเล่นอย่างนี้เข้าใจไหมครับ เออ
เมื่อกี้ตัวแม่ตายด้วยเราเลี้ยว
Dark Slayer ยังไม่เกิด นี่ก็ลึกไปถอยมา
เราเลี้ยวมันโคตรห้าวเลย
An
มันหิว
ลึก
ally has
คิวมาก
ไปไม่มีใคร
been
เลยเนี่ย
ช่วยทันผมกลับบ้านแล้วด้วย
defeated.
ผมกลับบ้านตั้งแต่เลิกครึ่งหนึ่งแล้ว อืม
รออยู่เลย
ดู map ดีๆดู map ดีๆว่าเพื่อนตามหรือเปล่า
อลิสจะไปแอบ เธอเป็นคนหา
รู้อยู่ว่าได้คิวหนึ่งคิวสองแล้วใจมันฟูอะ แต่อย่าเพิ่งฮะยังมีเวลาอีกใจฟูได้อีกหลายอีกหลายไฟท์ นะ
แบบนึง หนึ่งวิ มัน
ไปปล่อยไปคอยกันคลิปไป
เปิด
อลิสแบ่งให้ได้ทุกอย่างเลย อ่ะยกเว้นขนมนะ
อืมใส่ผิด
อู้ไม่ดัก เรียบร้อย
เยี่ยม
Has been defeated.
อยู่ก็ตุย
ระวังระวังโอเคขึ้นไป มากัน ดันมา เปียะโอ้โหแม่งสู้อีกถอยไป พี่ถอยก่อนนะไปเอาอันตีแป๊บ ถอยไปเลยมันยังไม่แตกง่ายหรอก
Your tower has been destroyed.
ถอยมาถอยมาอย่าไปพีชีพถอย
An ally has been defeated.
มา โอเคพี่พร้อมแล้ว
Your tower has been destroyed.
เล่นระยะอยู่
อืมรอดไป
ลงไป
เยี่ยม นั่นแหละ ให้พวกมันไปก่อน ใจเย็นไว้ลูกใจเย็นไว้
มันจะพร้อมเปิดดาร์กต่อ
พุ่มไม้ครับผมเช็คทุกพุ่มครับ
ดู
เช็คไปเลยอ่ะมี
มังกรเกิด
เอาอี หมุนมา
เปิดมังกร
ปึ๊บ รอดไปถอยเข้าไปได้ถอยครับ
เนี่ย
ตะกี้ว่าถอยเลย เยี่ยม
ถ้าดาร์กเกิดมันตีสักประมาณสิบ ยี่สิบวิ วิ
ระวังด้วยฮะ
ครับ
ตรงกลางมาแล้วด้านล่างมาแล้ว ว่าไงเทน ขยันเข้าว่างั้น แหมเทนเนี่ยขยันเข้านะเทนเนี่ย สกิลศาสตร์ไปครับผมนะ
มันเปิด
สาดมาน้ำสงกรานต์สาดเข้าไป เออนั่นแหละ เอ๊ะเอาคนเดียวเหรอ ไปทันไหมนาครอด
คนเดียวเอาคนเดียวพี่ ดาขอเร็วเร็วเร็ว ไปทันไหมโอ้ไม่ทัน
ไม่ทัน
นิดนึง
ไม่เป็นไรฮะสิบสองนาทีอยู่ดาร์กสิบสองนาทีไม่เป็นไรกันไปก่อน
ทันนิดนึง
นะ
ดาร์กยังไม่ปล่อยด้วย
เกมตามเกมตามแต่ว่าเริ่มดีขึ้นแล้วเอาสิบสามนาทีผ่านไปดูดิมันจะยังไงวะอยากจะรู้เหมือนกัน อืมดูดิจะเอาอยู่ไหม late game เนี่ยเอ้า มันยังดันมาไม่ได้อะ
รับ
เช็คพุ่มฮะเป่าพุ่มด้วย
เล่นอยู่แถวนี้นะ
ใครเข้าลึกจัดเลยใครเข้าลึกมาหาเราจัดเลยดูขอบเขตด้วย
ไม่โดนโดนโดน เคนมา
ดู minimap บ่อยๆมองซ้ายมอง map ซ้ายรัวๆ
มาแล้ว โอเค ถอยถอยถอยอย่า
เอาถอยมาถอยมาถอยมามุมเสียเปรียบถอยมาเยี่ยม ปล่อยไป เยี่ยมเลย
มาแล้วมาแล้ว
เทมาคนเดียว เอาถอยมา ระวังฮะระวังผมกลับไปเติมเลือดแป๊บนึงเดี๋ยวสู้ไม่ได้ฮะ
อ้าว ยากด้วย
แป๊บนึงนะ เดี๋ยวเพิ่งใจร้อนนะเคลียร์คลิปไปก่อนนะ
จะยื้อคีบไว้ให้
โอ้โหเพิ่งพูดไปเมื่อกี้หยก
ใจเย็น
ๆด่วนๆรีบกลับบ้าน
ยื้อคีบให้ยื้อคีบ
ให้มันยืนแอคไป อืม
ยื้อคีบ
อืม อืมนั่นแหละให้มันแอคไป
An enemy has been defeated.
เออให้มันแอคไปเออนั่นแหละ
An ally has been defeated.
ให้มันแอคไป แค่นั้นแหละ
An enemy has been defeated.
ให้มันแอคไป มาแล้วให้มันแอคไปเอ็กเอ็กให้มันแอคอีกให้มันยืนแอคอีกมีอีกไหม
ได้
เออแค่นั้นแหละ
อยากได้หมาตัวใหญ่
ล่วงแล้วค่ะ
ได้ลูกแมวน้อยหลายๆตัวเลย
ให้มันแอคไป ห้าวไงเทนอ่ะอืม มาย้อนเร็วๆรีบรูด ยิงลมครับยิงลมเร็วๆย้อน
โอ้ย
เออ ยิงลมอีกเออ
ลีน่าอยู่นี่นะลีน่าอยู่แถวนี้ เอาเร็ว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 
ไปเคลียร์คลิปเลยมันได้อยู่มั้ง เออ
Team has destroyed a tower.
เดี๋ยวมีคนเคลียร์ให้ไม่ต้องห่วงนะตรงนั้นน่ะไม่เป็นไร ถอยมาลูกเออ กลับครับผมพอแค่นี้แหละหอมๆ
กลับแล้ว
กลับบ้านเลย กลับเลยกลับเลยอย่ายึกยัก
ไปดีหน้า ห้านาที
วิ่งยาวๆวิ่งยาวๆ เร็ว
มีไหม
วิ่งยาวๆวิ่งวิ่ง เฮ้ย ฟังฟังฟังกันดีๆนะตั้งใจฟังเด็กๆเดี๋ยวตาที่สี่เล่นด้วย ระวังครับผมลึกไปฮะดูมุมดูโซนด้วยฮะ โอเคบวกครับผมลึกไอคนนี้ลึก เก็บมัน ถอยมาถอยมาไม่เข้ายาวฮะแค่นั้นพอ เดี๋ยวรอฮะรอดู กัดระวังด้วยไบระวังด้วย
แล้วหมดเลย
Dark Slayer ครับผมสิบห้านาที
แล้วหมดแล้วหมดแล้ว
โอเคมันยังไม่เข้าสวยมันยังไม่หิว แสดงว่ามันมันกลัวเราหิว มันกลัวมันกลัวมันรอเราหิวคิดว่าเราหิวเราไม่หิวฮะ ค่อยๆเก็บไปทีละนิด
มียังเปิดพุ่มให้อยู่
นี่อ้าวเพนพลาดแล้วเพนมึงเอาถอยถอยแค่นี้พอ พอแค่นี้พอมา เออ
ฉีกพุ่มเลยฉีกพุ่ม
เอาเอาเลยใครคิดว่าเอาเร็วที่สุดรีบเอาเลย เอาอีอยู่ไหน
อ้อยมาอ้อยมา โซนให้อยู่โซนให้อยู่
เยี่ยม
โอ้โหที่นี่
ไปไหนจ๊ะสวยเกมพลิกดันครับ ดูป้อมบนด้วยดูป้อมบนด้วยวิ่งกลับไปเลย ผมผมเชื่อว่ายอนสู้ได้แต่ว่าเทนลากไปแล้ว โอ้โหนั่นไง
Has been defeated.
แครี่ไม่มีฟิก
อยากเลี้ยงหมา
ป้อมในของเราถูกโจมตี
ชิบหายแล้วไง
ตัวเลย
อือหือดูป้อมบนด้วยผมบอกไปแล้วนะคุณจำได้ไหม อืม
An enemy has been defeated.
เอาไปเอาใหม่
ปล่อย ดาร์กหายไปไหนอะ
Dark Slayer ฝ่ายเรากำลังดันป้อมอยู่
ดาร์กยังไม่ได้ ดาร์กตายแล้วโอ้
อลิสจะไปแอบ
โอ้
ดูดีๆฮะดูดีๆใจเย็นเรามีแค่สองคนฮะ ไปดูด้วย เดี๋ยวนาคอนมาช่วย ซ้ำอีก
อืม
เอาให้ตาย
มีคนตายแต่ตอนนี้ยังไม่ตาย เอ้ย
จบแค่นั้นแหละไปดัน ไปดันยาว let's go รอรอครับรอ ขาด skill รอเลยโอ้โหมานากูก็จะหมด
อืม
เคลลี่มาเลยลูกๆพี่จะ
ร้อยร่วง
บางอติไปตรงกลาง ไป เยี่ยมไป มันต้องอย่างนั้นมันต้องมีพลังพวกคุณน่ะ ตีป้อมครับ
ตีป้อมตีป้อม
เยี่ยม เฮ้ย
โอ้โห
งดเงียส
ยอด